มาค่ะวันนี้พี่น้องวันนี้มากินทำมาม่าเกาหลีกันจ้ะ มาม่าเกาหลีเกาหลีเกาใจนะคะ กินอยู่บ้านวันหยุดก่อนไปทำงาน ลวกเส้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว Namkheaw จะเอามาคลุกก่อน คลุกกับ เครื่องปรุงเขาเครื่องปรุงเขานี่ก็เผ็ดนะพี่น้อง Namkheaw ใส่ไม่หมด ใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีอะไรไม่รู้ซองเข้ามาให้ ใส่ไป น้ำมันไม่ต้องใส่ เพราะว่าเราไม่ชอบ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ คนๆไปเลยครับพี่น้อง เส้นนี้ Namkheaw ต้มมาแล้ว แต่ Namkheaw ไม่เอาเละมาก จะเป็นมาม่าเกาหลีซองสีแดง แล้วก็มี พริกเกาหลีนะคะ Namkheaw จะใส่ไปด้วยเพราะ Namkheaw ชอบ นี่ใส่ตอนร้อนๆนะคะ จะได้ละลายเนี่ย มันก็จะแดงขึ้น รสชาติก็จะดีขึ้น แล้วก็ Namkheaw กินอยู่ประจำมันจะต้องเติมน้ำปลานิดนึง เนี่ย ปลานิดนึงก็จะรสชาติพอดีเลย เดี๋ยว ให้อันนี้ละลายก่อนเนี่ย Namkheaw ก็จะคลุกใส่หม้อไปเลย แล้วก็ไปเทใส่จาน เนี่ยค่ะ นี่ มาม่าเกาหลี เกาหลีซองสีแดงนะคะพี่น้อง เดี๋ยว Namkheaw ชิมก่อนนิดนึงเนาะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ต้องเติมอะไรเพิ่มหรือเปล่า ทำใส่หม้อไปเลยแล้วค่อยเทใส่จาน น้ำปลาอีกนิดนึง รสชาติออกเผ็ดพอแล้ว Namkheaw ไม่ค่อยกินเผ็ดมาก ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ได้เลย นี่เดี๋ยวคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันก่อนรสชาติโอเค หน้าตา เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ซอสเกาหลี Namkheaw ละลายก่อนแป๊บนึง เพราะว่า เขาจับกันเป็นก้อน แล้วทีนี้ Namkheaw ก็จะใส่จานจานจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ แล้วก็คนก่อนให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ใส่จาน ใส่จานไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เกาหลีเกาใจนะคะวันนี้ ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรใส่นะ แต่จานนี้ Namkheaw จัดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ Namkheaw มี poached egg มีเกาหลี นี่ มีนี่ แล้วก็ นี่ไข่ poached egg ที่ Namkheaw ทำไว้ใส่ต้มใส่น้ำนะคะ แล้วก็หนืดๆนิดนึง นี่ ว่าจะทำไข่ออนเซน ออนเซนหลายขั้นตอนเหลือเกินกว่าจะได้กิน ก็กิน poached egg ไปก่อนก็คือไข่ที่เราต้มใส่น้ำไม่ต้องไป ทอดใส่กระทะนะคะ ให้มีน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาวันนี้นะ มาม่าเกาหลีกับไข่ poached egg นะคะ poached egg บ้านเราต้มไข่น้ำหรือเปล่า Namkheaw ไม่แน่ใจเนาะเนี่ย หน้าตาน่ากินเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า